สวัสดีแฟนเพจลุงศักดิฺ์มักม่วน ช่อง YouTube ลุงศักดิฺ์ทำมาหากิน สำหรับคลิปนี้สิพาไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวพี่น้อง ช่วงนี้บ่ว่าตามทุ่งไร่ทุ่งนาถ้าแนมลงไป ก็มีแต่รวงข้าวกำลัง ออกสีเหลืองพร้อมสิเก็บ เกี่ยวพืชพันธุ์ทางการเกษตรหลังจากที่ปักดำมา สองสาม เดือนพี่น้อง ถ้าเดินทางไปไสมาไสก็สิพ้อบรรยากาศแบบนี้แหละถ้าเป็นพี่น้องทางอีสานแล้วก็พี่น้องแล้วก็พี่น้องชาวนา อากาศมื้อนี้ก็ร้อนจักหน่อยมาเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศการเกี่ยวข้าวได้เลยพี่น้อง รถ เกี่ยวข้าวพี่น้อง ตอนนี้มัน ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็เป็นรถคูโบต้านะครับ รุ่นใดบ่นี่ ดี อี เจ็ดสิบ บ่ครับ เป็นรถขนาดกลางเนาะครับ
ถือว่าน้อยได้นี่ เฮ็ดหมดอยู่ได้นี่ เก็บหมดอยู่ได้นี่
อืม
มันหน้าโคกว่าหันควาย
นี่ก็เป็น
เฮ็ดบ่ไหวดอกขนุนฮ้อหยังนี้นี่
ข้าวที่ เก็บเกี่ยวเรียบร้อย
สำในหมองหุงนี่ก็มีมันลงห้วย
ออกมาเป็นเม็ดแบบนี้แล้วพี่น้อง
พอมันแห้งแล้วไปบาย แตกมาแยะไปอุ้ยว่า
แสนเท่าใดเนี่ยทุกมื้อนี่ แสนเท่าใดล่ะ
พันสอง
พันสอง
เขาเปียกนะ
ก็ อืม
คนมือเนียนเสือพอพันสองบ่ลง
อืม
วันมันไหลเป็นร้อย มื้อนี้ลดอีกห้าสิบมื้อนี้จังอยู่นี่ก็ใครอยู่
อืม
ว่ามันแล่นลงมาหอดสิบเอ็ดก็แห้งแล้ว เฮ็ดมันก็เฮ็ดได้เนาะ ยอม มันซื้ออยู่พันห้าสองมือหัน
อืม
มาได้ก็พันสี่ ปลายอยู่ดอก พันสี่แปดสิบพันสี่หกสิบอยู่ มันมาลูด สองสามมือมันนี่ลูดแห้งเลย
แห่งคนเอาเขาไปขายหลายแห่งราคาลง นี่ว่าเฒ่าแก่
ยังนี่เกี่ยวเขาบ่
นี่เฒ่าแก่เพิ่น บ่เกี่ยวก็ต้องเกี่ยวแล้วเจ้ามื้ออื่นเจ้าไปมื้ออื่นข่อยนำ ข่อยนำแท้ อืม
อื่นกันเนี่ย ห้าสองห้า
สองห้าใหญ่บ่ โอ้
แล้วเกี่ยวง่ายให้หน่อยดิ
อืม
บ่ได้ตายก็ได้จวดได้จวดเอาเลย หมอเขาไว้อ่ะโอ้
หมื่นท่าหมื่นแนวแนวนี่ไกลๆอยู่
ให้เทิงกับแม่นบ่นะให้พุ่นบ่
แม่นเนี่ยแม่นเบิดนี่ฮอดหน่วยพุ่น
อืม ของเรานะโอ้
เออ โอ้โหมางูมันหนีบัดนี้ สามทุ่มที่นี่เลย
โอ้เสียหอยยังมาแรงเลยบ่
ว่ามันเดียวแล้วอยู่นี่
อืม
ไปไปนอนหันเจ้าเกี่ยวหัน เกี่ยวเดี๋ยวที่จะมา
ว่ามัน
อื่นเกี่ยวอยู่ดอกอื่นน่ะ
เออเกี่ยวยามเว้นเหรอข่อยยามคืนบ่ถนัดปานใด
ที่บ่เหลือบ่เขา เขาให้ สามสี่สี่ให้
รถเกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ย
แม่นมันบ่ให้ซุ่มแม่นบ่เฮ้ย นี่แหละมันคนสองให้นี่นะสองให้สองให้ นี่งามแล้วกู นี่สองให้นี่
จักปีแล้วรถคันนี้รถจักจักปีแล้วคันนี้
แปดปีเลย
อืม
เจ็ดแปดปีแล้ว
เบิดงวดแล้ว
โอ้ยเบิดบ่เดือนเลย
อืม
มันงวดก่อน
สามสุด
เหนียวพวกเดือน
เหลือจักให้
แม่นเบิด
อืม เบิดมือเบิดคืนเหรอติ
โอ้พวกผมเมื่อยมันเป็นเว้นผมบ่แห้ง
อ๋อ
เว้นเกินแต่สามสี่ คือแต่แก้ปัญหาเจ้าไหว
อืม
เอาไว้เขาเจ้าพวกเดียวเจ้าเขา
เออ
ปลูกหัวมันมันโง่
โอ้ย้อนไปย้อนมาก็เสียค่าน้ำมันนี่แหละ
แม่น ที่จริงนั่น
กวดแถวใดก่อนเนาะ
แม่นมันมันอยู่ใกล้กันนี่โตนคือจังสิได้แดนมากับโตนโดนโตน
อืม
จังไปไว้ ไปรับไปเหมากันแบบนี้
เพราะว่าแถวนี้เพิ่นก็ท่าอยู่นะแถว
อืม
ตีนบ้าน ว่าหั้นผู้เริ่นก็มาหา
อืม
<laughs> ที่แรกคันคันเพิ่นบ่ได้เหมาน่ะพวกผมมาแล้วนี่ก็สิข้ามไปของน้า
อืม
เพราะว่าได้ยินเพิ่นนั่นเว้าอะนะ
อืม
เพิ่นก็ท่าอยู่เด้อของใช้นี่ก็พ่อใหญ่ศักดิ์มื้อนั้นก็มาหา
เออ
ศักดิ์กันนี่นะศักดิ์ยายจันทร์
อืม
มันมันเพลียคันสิเฮ็ดเบิดคืนมันเพลีย
อืม
แต่กลางวันก็พอแรงเนาะ
แม่นเบิดมื้อ
กลางกลางวันนั่นผมตื่นขึ้นอัดจะได้บีเช็กเป่าของเป่าหยังก็ลงทำงานเห็นบ่มื้อเช้าบุญบุญแต่หัวโค้งพู้น
อืม อืม
ก็จนค่ำจนมืดจนฮอดสองสามทุ่มมันก็อ่อนเอเด้คนเนาะ <laughs> เว้าง่ายๆว่ารถเกี่ยวมันได้ห้าเดือนก็คุ้มเลย
อืม อืม
มันคนก็บ่แพงข้าวแพงก็ราคาถูกแม่นบ่
แม่น
เครื่องมันนั่นโอ้ใช้งานปีเดียวมันสิเพ มันก็ส่ำลุงศรีแม่นบ่ล่ะ
อืม
ลุงศรีมันก็สิสูงไป
อ๋อเนาะพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศการ เกี่ยวข้าว ช่วงนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ